ชีวิตชายโสดอย่างผม ดูดีมีสไตล์ เรียบง่ายแต่คลาสสิก มีอิสระและสีสัน เว้นแต่ว่าชิบหาย ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะเซ่ครับ เนี่ยเจนน้องสาวผม ไม่รู้ทำไม มันชอบทำตัวเหมือนแม่ ตั้งแต่เด็กแล้ว
มึงเรียนยังไงเนี่ยไอ้ชัด ภาษาอังกฤษมึงยังศูนย์อีก มึงเป็นลูกครึ่งนะ
สะสมเกรดศูนย์เหรอพี่ชัด
เนี่ย เนียนตามแม่มันเลย พอโตมาก็จู้จี้ขี้บ่นไปซะทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องกิน
พี่ชัดทำไมไม่เทก๋วยเตี๋ยวใส่ถ้วยอะ
เกิดร้อง
ถ้าแค่เรื่องกินยังชุยๆแบบเนี้ย ชีวิตพี่ชัดก็จะชุยๆแบบนี้ไปตลอดแหละ
ขอโทษครับแม่ครับ เรื่องฉี่มันก็ไม่เว้น
ฉี่เสร็จทำไมไม่เอาฝาลง
คือน้องไม่อยากเอามือมาจับฉี่ของพี่ชัด
มันไม่โดนจับแค่นี้จับฝานี้ฉันไม่ได้ฉี่รอบฝาฉันไม่ได้แบบว่าฉี่รอบฝาอย่างนี้นี่ใช่ไหม
โอ๊ย
ถึงเวลาที่ผมต้องทำให้มันรู้แล้วว่า ผมเป็นพี่ นี่ไง เจอจุดอ่อนของมันแล้วฮัลโหลแม่ ไอเจนอะเห็นมันหงิมงิมๆอันเนี้ย มันแรดมากรู้เปล่า มันมีแฟนแล้วแม่ เป็นคนญี่ปุ่นด้วย แม่จะห้ามแม่มันคบกันใช่ปะ
ผมเนี่ยทำให้เจนเลิกกับคุณได้จริงๆนะ
พี่ชัดมีสิทธิ์อะไรมาห้ามไม่ให้น้องแต่งงาน
ก็ทำไมอะก็ไม่ได้แต่ง
พี่ชัดไม่มีสิทธิ์
ค่าสินสอดสิบล้าน
ระวังจะจบไม่สวยนะคุณ
จบมันก็คือจบครับ มันไม่เกี่ยวว่าสวยหรือไม่สวยนะฮะ
นี่คุณฟังผมพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย นี่อย่าให้ผมต้องมีน้ำโหนะ
น้ำโหนะ คือน้ำอะไรครับ
คนรักสุด perfect ของฉัน เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
いただきます
มีอารมณ์ขัน
ผมยังสดอยู่ครับ
หมายความว่าโสดใช่ไหมคะ
โสดโสดอยู่ทางนี้นะครับ
โรแมนติก
มาเป็นช่อเลยทีนี้
ฉันควรจะ happy สุดๆ กับความรักครั้งนี้ เว้นแต่ว่า
แรดนะเดี๋ยวนี้
ฉันดันไม่ใช่ลูกคนเดียวเนี่ยสิ เนี่ยพี่ชัดพี่ชายฉัน แต่ชอบทำตัวเป็นภาระ อยู่บ้านเดียวกัน แต่ไม่เคยช่วยทำอะไรสักอย่าง
อะไรนะ
จะงานบ้าน งานช่าง เราทั้งนั้น
ไฟติดแล้วนี่ มานอนเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย
ตั้งแต่เล็กจนโต เวลาเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะมาทำตัวเป็นพี่ ก็คือตอนมีคนมาจีบเนี่ย
ผมบอลครับ
เจมส์บอลนะ
บอลเฉย
บอลเฉยๆ นี่มาจีบน้องสาวผมปะเนี่ย
แต่คอยดูนะ แฟนคนนี้จะไม่ให้พี่ชัดมายุ่งเด็ดขาด
โมจิ ไม่ต้องไปบอกพี่ชัดนะ ว่าเราเป็นอะไรกัน
เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมไม่ชอบคุณมานานแล้วนะ
พี่ชัด คืนนี้นอนนอกบ้านนะ
กูเป็นพี่มึงนะเว้ย
ที่พี่ชัดทำแบบเนี้ยเพราะต้องการเอาคืนน้องกับโมจิใช่ไหมโคตรเห็นแก่ตัวเลยอะ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
ๆสำหรับผมมันไม่สำคัญว่าเราคบกันสองเดือนหรือสองปี ถ้ารักมันก็คือรักครับ แล้วเจนล่ะ กลัวอะไรอยู่ เจนแต่งงานกับผมนะครับ ผมไม่ค่อยสบายใจเลยที่ต้องปิดเรื่องของเราอะ
เจนแค่ไม่อยากไปยุ่งกับเขาอะ
แต่พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดกันนะครับ ความรักไม่ใช่ความลับ ถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดล่ะครับ
เจนว่าโมจิฟังเพลงไทยเยอะเกินไปแล้วนะ
ไม่เคย ไม่เคย รักใคร